สวัสดีครับ มาถึงตัวอย่างข้อที่ 2 แล้วนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยก็จะ พูดถึงเรื่องของการเอา ขนาดของเวกเตอร์เข้าไปใส่ใน unit vector นะครับ อาจารย์จะไปพูดเป็น unit weight ซะงั้น ไปเข้าไปใส่ใน unit vector เพื่อที่จะ เขียนแรงตัวนั้นให้มันอยู่ในรูปแบบของเวกเตอร์ให้ได้นะครับ โดยส่วนมากเขาก็จะแสดงอยู่ในรูปของ Cartesian vector นะ พอเรากำหนดแบบนี้ได้ แล้ว step ต่อไปเราจะเอา Cartesian vector ตัวเนี้ยไปบวกลบกันง่ายขึ้น เอาไปจัดการเอาไปคูณ เอาไป dot เอาไป cross product เพื่อที่จะหาอย่างอื่นต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น step เนี้ยเราเลยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นก่อนนะครับ ถ้าเรายังทำ step นี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะขั้นตอนต่อไปหรือเรื่องต่อไปเราจะทำลำบากนะครับ เราจะทำลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนนะอ่ะเพราะฉะนั้น เรามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นเนาะว่า จากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า อะไร เขาบอกว่า แรงที่แสดงในรูปนี้นะครับ นี่รูปนี้นะครับมารูปข้างๆอาจารย์นี่แหละ มัน เดี๋ยวนะครับ ฮึบ เอาแบบนี้ มัน ให้เขียนมันกำลังทำกับ hook ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วบอกเป็นขนาดมานะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็น Cartesian vector FB vector เป็น อะไรแบบนี้ไม่ได้บอกเป็นสเกล่านะบอกเป็นขนาดของมันออกมา เขาอยากให้แสดงอยู่ในรูปของ Cartesian vector นะครับ แค่นั้นเองโจทย์นะครับ แค่นั้นเองนะโอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำยังไงกันบ้างเนาะ ขอตัวเองมาหลบที่เล็กๆก่อนนะครับ อ่ะมาดูเนาะ จะแต่งไมค์ดีๆกันอึ๊บ จากรูปตัวนี้นะครับอันดับแรกเรามาดูก่อนมันเป็น position vector ไหม เราพอเราดูเสร็จปุ๊บเราเก่งละจากข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เราเห็นแล้วว่า A กับ B มันไม่ได้ออกมาจากจุด origin นะครับ ไม่ได้ออกมาจากจุดศูนย์ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราต้องคิดมันเป็น position vector นะครับ ต้องคิดมันเป็น position vector ซะก่อนเนาะ จะคิดเป็น position vector เราก็ต้องระบุ ให้ได้ว่า A ตำแหน่งคืออะไร B ตำแหน่งคืออะไร แล้วทิศทางที่มันไปนะครับ ทิศทางที่มันไปคือมันไปด้านนี้เนาะ นี่หัวลูกศรเนี่ยมันบอกอยู่นะครับ ไปด้านนี้ อันนี้คือเริ่ม อันนี้คือปลายของมันเนาะเพราะฉะนั้น ไปเลยนะครับ ไประบุตำแหน่งกันก่อนนะ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็ วิธีทำ ของเรา เริ่มจาก อะไร ระบุตำแหน่ง A คืออะไรนะครับเราจะ ระบุให้เร็วมากขึ้นเนาะ A มันคืออะไรบ้าง ไปทาง x เท่ากับ2นี่นะครับ y ไม่ออกมานะครับแกน y ไม่ออกมามี z นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนใหม่ได้อาจารย์เร็วขึ้นนิดนึงนะเราฝึกมาจากคราวที่แล้วแล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ให้พอสเอาไว้แล้วก็ไปเขียนนะครับเขียนตรงนี้ให้ได้ก่อนให้ได้ x ได้ y ได้ z ให้เรียบร้อยก่อนนะ เราพอสไว้แล้วเขียนเองดูก่อนนะว่าได้เท่าไหร่ได้เท่ากันไหมนะครับ x เท่ากับ2นะครับ เป็นบวกนะ y เท่ากับ0แล้วก็ z เท่ากับ2นะครับ ต่อไป b ล่ะ b ตำแหน่งของ b คือตรงนี้นะครับตำแหน่งของ b คือตรงนี้ที่อาจารย์ไปวงเอาไว้นะครับ ตำแหน่งของ b เป็นเท่าไหร่ตำแหน่งของ b ถ้าเราดู จากตัว รูปตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้บอกระยะมาตรงๆนะมันบอกมาให้มันซิกแซกนิดนึงลูกเล่นกับเรานิดนึงนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่า ไอตัวนี้นะครับ จริงๆจริงๆเขาบอกตรงนี้อันเดียวเนาะนี่เขาบอกนี้ เท่ากับ5นะเส้นนี้ที่มันเฉียงขึ้นไปหา b อ่ะ มีค่าเท่ากับ5นะจากนี้ไปนี่เท่ากับ5นะครับ เพราะฉะนั้นเนาะ อาจารย์จะกำหนดตรงนี้ก่อนดีกว่า เขียนเป็นสีให้มันต่างกัน จากนี่ขึ้นมานี่เป็นสีแดงนะ ความยาวเท่ากับ5เมตรนะครับ แล้วก็เราก็ แตกมันลงมาในระนาบ x y นะครับ แตกมันลงมาเป็นสีเขียวตัวนี้แล้วกัน แตกลงมาในระนาบ x y จาก5แตกลงมามันจะแตกได้เท่ากับ4ส่วน5คูณ5ก็คือตัวนี้นะครับ4ส่วน5คูณ5นะครับ หลังจากนั้นเราอยากรู้ x ใช่ไหมเราอยากรู้ x เราก็แตกมันเข้ามาในแกนนี้เนี่ย x เนี่ยใช่ไหมนี่มันก็จะได้นะครับ แตกมันลงมามันจะไปเขาบอกมุมตัวนี้มานะครับเขาบอกมุมตัวนี้เท่ากับ30เราอยากจะแตกตัว สีเขียวตัวนี้ ไป ด้านนี้ อย่างเงี้ยนะครับอยากแตก อยากแตกตัวนี้ ไปนี้ ทำไง อยากแตกมันไป นี้ เราก็ เอาตัว4ส่วน5คูณ5เนี่ยเราตัดเลยแล้วกันเห็นแล้วเลขเห็นเลขแล้วรำคาญมันก็คือ4เมตรนะครับ4 sin 30โอเคไหม4 sin 30โอเคเนาะ ตัวนี้ ระยะตรงนี้มันก็คือ4 sin 30ระยะสีเขียว ทีนี้ต่อเนาะ ทีนี้ ถ้าอาจารย์จะแตกไปตามแกน y จากตัวนี้แตกมานี่ แตกมาตามแกน y มันก็คือ4อะไร4 cos 30นั่นเอง แล้วแกน z ล่ะแกน z ระยะมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ อาจารย์อยากแตกเข้าแกน z เป็นสีเหลืองแล้วกัน ปึ๊บแตกมาตรงนี้ ที่มันตั้งฉากนะ อาจารย์ก็เอา5ตัวนี้เป็นไงครับเข้าแกน3ส่วน5นะ ตัวระยะสีเหลืองตรงนี้ของอาจารย์ก็คือ5คูณด้วย3ส่วน5นั่นเอง ได้หมดนะได้ตำแหน่งหมดทุกตัวนะตอนนี้ ได้พิกัดตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อาจารย์เขียนใหม่เนาะทีนี้ B มันอาจจะเขียนเยอะหน่อยนะโยกมาตรงนี้แล้วกัน B ของอาจารย์แกน x เนาะแกน x ของอาจารย์ที่เขียนไว้มันคือตรงนี้ นะ มันก็คือลบ4 sin 30ส่วน y นะครับส่วน y คือสีน้ำเงินตัวนี้ เป็นบวก4 cos 30นะครับ แล้วแกน z ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ5คูณ3ส่วน5มันก็คือ3นั่นแหละเขียนเป็น3เลยแล้วกัน เอาสีเดียวกันด้วย นะครับขึ้นไปเท่ากับ3เนาะ อันนี้คือ b เนาะของอาจารย์นะครับ ได้แบบนี้ละได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับได้ตำแหน่งเรียบร้อยกดเครื่องคิดเลขหน่อยแล้วกันมันจะได้ตัวเลขมันลดลงนะครับ จากนี้มาเปลี่ยนกดเครื่องคิดเลข ใส่คอร์สอะไรเข้าไปให้มันเรียบร้อยเนาะใส่คอร์สเข้าไปให้เรียบร้อยนะ ลบ4 sin 30ปึ๊บปึ๊บได้ลบ2เนาะ y เท่ากับ4 cos 30นะครับได้2 square root 3นะแล้วก็อันนี้ก็เป็น3นะครับอ่ะแบบนี้ ได้ a และ b แล้วนะครับได้ a และ b แล้วนะตัวที่เราจะเอาไปใช้ก็คือตัวนี้และ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราได้ a และ b เราก็ทำเป็น เวกเตอร์ที่เป็น position vector เหมือน step ก่อนหน้านี้นะครับเหมือน step ก่อนหน้าข้อที่แล้วเลยข้อนี้มันยากแค่นี้แหละยากแค่ตัว มาหาไอ้ตัวเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะถ้าเราเข้าใจเรื่องการแตกเข้าแกนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมาเขียนใหม่เป็น position vector นะครับ R A B นะ จะเท่ากับอะไรอ่ะก็เท่ากับ b ลบ a นะ rb ลบ ra อย่างนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งมันจะเท่ากับ ลบ2ลบด้วย2อันนี้เป็นของ i นะแล้วก็บวกด้วย2ส่วน3ลบด้วย0นะครับอันนี้เป็น j แล้วก็บวกด้วย3ลบ2 k ก็คือเอาชุดนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์วงอย่างนี้ให้ นี่เอามาลบกันอันนี้เป็น i นะอันนี้ปุ๊บลบกันก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ตัว j นะครับ นี่ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ก็เป็น k นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เหมือนหน้าจอมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาใหม่นะ ชุดนี้ จะได้ตัวนี้นะครับ เอามาลบกันนะครับแล้วก็ชุดนี้ นะครับได้ตัวนี้ เห็นนะ แล้วก็ชุดนี้ จะได้นี้ โอเค พอลบกันออกมามันจะได้เป็นเวกเตอร์ ระบุตำแหน่ง AB ก็ให้เท่ากับลบ 4i ตัวนี้ได้เท่ากับบวก2 square root 3j นะครับแล้วก็ บวกด้วย k ก็3ลบ2ได้เท่ากับ1ตัวนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ทำให้ตัวนี้นะครับกลายเป็น unit vector ซะนะครับกลายเป็น unit vector ซะ เปลี่ยนนะครับให้ตัวนี้ ชุดนี้นะครับ เป็น unit vector เราหาอะไรอีกเราสิ่งที่เราต้องหาก็คือ หาขนาดของมันนะหาขนาดของมันเพราะว่า เขียนก่อน unit vector AB เนี่ยมันเท่ากับ อันนี้ทวนนะครับเท่ากับขนาดของ AB เนี่ยหารนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเท่ากับเท่านี้ครับ หาขนาดก่อนอันนี้อาจารย์ติดเอาไว้ให้นะครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาขนาด ของ RAB ซึ่งจะเท่ากับ square root ลบ4กำลัง2บวกด้วย2 square root 3กำลัง2บวกด้วย1กำลัง2นะครับซึ่งขนาดของมันก็เลยจะเท่ากับ กดเครื่องคิดเลขไปพร้อมกันนะเช็คอาจารย์ไปด้วยนะครับ บวกด้วย2 square root 3กำทั้งหมด กำลัง2บวกด้วย1กำลัง2ได้เท่ากับ square root 29นะครับ square root 29นะ อาจารย์ติดเป็น root เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ติด root เอาไว้ก่อน เพราะว่าขี้เกียจเขียนเลขเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิด ถอด root ออกมาบางทีมัน error จากตัวทศนิยมนะก็เลย ชอบติด root เอาไว้มันง่ายกว่านะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ unit vector แล้วนะครับจากตัวนี้ชุดนี้สมการนี้นะเขียนต่อนะ unit vector ของเรา unit vector ของ AB ก็จะเท่ากับอะไรครับ ลบ 4i ทั้งหมดส่วนด้วย square root 29บวกด้วย2ส่วน3เอ้ย2 square root 3 square root ส่วนด้วย square root 29 j บวกด้วย1ส่วน square root 29 k นี่คือ unit vector นะ พอได้ unit vector แล้วยังไงต่อ ทำไมหน้าจออาจารย์ยังไม่มาเนาะ ได้ unit vector แบบนี้แล้วนะครับ สักครู่นะครับ พอเราได้ unit vector แล้วต่อไปก็ง่ายแล้วครับ เราก็แค่เอา แรงคูณเข้าไปใน unit vector เหมือนเราเอาแรงเนี่ยบรรจุเข้าไปใน unit vector นะครับ เราอยากทำให้แรงที่เรามีแต่ขนาดนะครับ แรงเนี่ย ให้มันเป็น เวกเตอร์นะครับ เรามีแค่ขนาดของแรงนะ ซึ่งเขาบอกมาว่าไอตัวนี้มันมีขนาดเท่ากับ FB มีเท่ากับ750เนาะ นี่750นะครับ750ตรงนี้นะครับ เห็นอยู่นะ นี่750บอกว่ามีแค่750ไม่ได้บอกเป็น เวกเตอร์มาเราก็จัดมันให้มันเป็นเวกเตอร์ซะนะครับไป ซึ่ง มันก็จะเท่ากับขนาดของแรงคูณกับ unit vector ในทิศทางที่เราจะบรรจุมันเข้าไป ก็750นิวตันเนาะ750นิวตันนะครับบรรจุเข้าไปเลยนะครับก็คูณไปกับ unit vector ตัวนี้ลบ4ส่วน square root 29 i บวก 29j บวกด้วย1ส่วน2เอ้ย1 square root 29k นะครับ เราก็เอามันคูณกระจายเข้ามา แบบนี้นะครับ คูณกระจายเข้ามา มันก็จะได้เป็น force vector ตัวใหม่ขึ้นมานะครับตัวเก่านั่นแหละแต่ว่า กลายเป็น force vector ที่เป็น Cartesian vector แล้วนะครับเราก็คูณเข้าไป750 คูณกับ 4 หารด้วย square root 29 เท่ากับลบ557นะ นี่คือคำตอบนะพอมันเป็นคำตอบก็จะทำให้มันเป็นเลขนัยยะสำคัญแค่3ตัวนะครับ บวกด้วยอะไรบวกด้วย คูณด้วย2 square root 3นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้482 j นะครับบวกด้วย750หารด้วย square root 29 139 k ทั้งหมดคำตอบของเราเนี่ย มันเป็นนิวตันนะหน่วยเป็นนิวตันใส่หน่วยมาด้วยเนาะเวลาตอบ จบแล้วครับ นี่คือคำตอบที่เราต้องการ สำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะเขาไม่ได้ถามหามุมนะถ้าถามหามุมเราก็แค่ เอา Unit vector เนี่ยมา cos alpha cos beta cos gamma ก็จะได้คำตอบนะครับ ก็สำหรับข้อนี้ก็ใช้เวลาขึ้นกว่าเดิมประมาณ 1 นาที 2 นาทีนะครับ จากข้อที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้าทำจริงๆก็สักประมาณ ช้าสุดก็ 20 นาที เร็วๆหน่อยก็ 10 นาทีนะครับสำหรับข้อนี้ ก็ลองประมาณดูนะ ไปซ้อมมือกันดูนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ โอเคสำหรับข้อนี้ก็จบไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นข้อถัดไปนะครับ เป็นข้อที่เห็นรูปจริงๆนะครับ เป็นเห็นรูปจริงๆเกิดขึ้น แบบนี้นะครับ รูปที่ มันเกิดการใช้งานจริงนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ ก่อนเริ่มคลาสนะครับ ให้ ทิ้งคำถามเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือว่า หลังเลิกคลาสก็ให้เตรียมไปถามนะครับในห้องเรียนก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ จะเป็นโจทย์ force along a line โจทย์ข้อสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโจทย์ที่จะพาทำนะ หลังจากนี้ พวกเราต้องไปฝึกทำโจทย์ที่อาจารย์ให้ในเอกสารนะครับ เพิ่มเติมเองนะ โอเคครับ สวัสดีครับ